หรือว่าการเพิ่มไลค์หัวใจ TikTok นั่นเอง การเพิ่มไลค์หัวใจ TikTok นะคะ เป็นขั้นตอนที่ทำง่ายปลอดภัยและก็ไม่ใช้รหัสผ่าน เราจะใช้แค่เพียงลิงก์ของ TikTok ค่ะในการเพิ่มไลค์และวิธีนี้นะคะ ถูกต้องตามหลักของ TikTok 100%ค่ะ ก็คือทำไปแล้วเนี่ย account ไม่โดนเด้งไม่โดนแบนแน่นอน Hello สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันกับอุ้มเหมือนเดิมนะคะ หัวข้อในวันนี้อุ้มจะมาสอนเพื่อนๆนะคะ ให้เพิ่มไลค์ใน TikTok ค่ะ หรือว่าการเพิ่มไลค์หัวใจ TikTok นั่นเองส่วนคนไหนพร้อมแล้วนะคะ เราอย่าไปรอช้า ไปดูพร้อมกันได้เลยนะคะ ในคลิปนี้มีคำตอบแน่นอนค่ะ
ขั้นตอนแรกนะคะ ไปเพิ่มเพื่อนกันก่อนค่ะในโปรแกรม LINE ค่ะ กดเพิ่มเพื่อนแล้วก็พิมพ์ @followmk ค่ะ วันนี้นะคะ อุ้มจะมาลองใช้บริการปั๊มไลค์หัวใจ TikTok นะคะ บัญชีคนต่างชาติค่ะ ซึ่งการปั๊มไลค์หัวใจ TikTok นะคะ มีให้เลือก 2 แบบนะคะ คือ 1 เป็นแบบคนไทยล้วน 2 นะคะ เป็นแบบคนต่างชาติค่ะ และนี่ก็คือราคาไลค์หัวใจ TikTok นะคะ แบบบัญชีคนต่างชาติ เริ่มต้นที่ 100 หัวใจนะคะ ไปจนถึง 20,000 หัวใจเลยค่ะ หรือถ้าใครอยากได้มากกว่านี้นะคะ ก็สามารถทักหาแอดมินเพิ่มเติมได้เลยนะ ในส่วนของวันนี้นะคะ อุ้มก็จะมาซื้อบริการไลค์หัวใจ TikTok นะคะ บัญชีคนต่างชาติจำนวน100ไลค์ค่ะเพื่อนๆ พอเราเลือกแพ็กเกจเรียบร้อยนะคะแอดมินก็จะส่งรูปภาพนี้มาให้เราค่ะ เป็นรูปภาพ QR code เอาไว้สำหรับสแกนจ่ายเงินนั่นเอง และเมื่อทุกคนนะคะโอนเงินเรียบร้อยก็อย่าลืมแจ้งสลิปแบบนี้ด้วยนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะแอดมินเนี่ยเขาก็จะขอลิงก์ TikTok จากเราเนาะให้เราเปิดโปรแกรม TikTok ขึ้นมาเลยค่ะ ให้เพื่อนๆนะคะ เลือกวิดีโอที่ต้องการจะทำไลค์มา 1 อัน และวิดีโอนั้นๆนะคะ จะต้องเป็นสาธารณะด้วยค่ะเพื่อนๆ การจะทำไลค์นะคะ เราจะต้องตั้งบัญชีเป็นสาธารณะ ขั้นตอนส่งลิงก์นะคะ ก็ให้เรากดจุด3จุดค่ะ จากนั้นนะคะกดคำว่า copy link ค่ะ เท่านี้นะคะเราก็จะได้ลิงก์แล้ว แล้วก็นำลิงก์นะคะ มาวางให้แอดมินแบบนี้เลยค่ะ แล้วก่อนเริ่มงานนะคะแอดมินเนี่ยเขาก็จะส่งยอดเก่าของเราให้เราดูก่อนนะคะ ยอดเก่าของอุ้มเนี่ยมีอยู่ที่9ไลค์ค่ะเพื่อนๆ ยอดเริ่มนะคะ9ไลค์ค่ะ ในช่วงที่เรารอยอดนะคะ ให้เรา refresh หน้าจอเรื่อยๆค่ะ จะเห็นได้ว่าตอนนี้นะคะ ยอดไลค์เนี่ยขยับไปอยู่ที่ 119 ไลค์แล้วค่ะเพื่อนๆ ยอดไลค์ขึ้นจริงแบบไม่จกตานะคะ แล้วก็รอยอดไม่นานค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆสำหรับคลิปการสอนเพิ่มไลค์หัวใจ TikTok จากในคลิปนะคะก็จะเห็นแล้วค่ะว่าจำนวนไลค์ TikTok ของเรานะคะเพิ่มขึ้นจริงไม่จกตาเนาะสรุปแล้วค่ะร้านนี้ทำได้จริงไม่ขายฝันแน่นอน หากคนไหนสนใจอย่ารอช้าค่ะ ทักไปหาแอดมินได้เลยนะคะที่ LINE @followmk รายละเอียดตามด้านล่างเลยค่ะ ซึ่งร้านนี้นะคะเปิดให้บริการทุกวันตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะคะเขามีแอดมินเนี่ยคอยให้บริการคอย support ตลอดเวลา หากเพื่อนๆว่างตอนไหนทักไปได้เลยค่ะ รับรองว่าแอดมินร้านนี้ยินดีให้บริการค่ะ เอาละค่ะยังไงวันนี้นะคะอุ้มก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคน พบกันใหม่คลิปหน้าในวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ